ครับอ่ะมามามา
ปล่อยตะกร้าขึ้นมายัง
หนึ่งวันที่ผ่านพ้นไปมีใครรู้ไหมว่าใครโอ้ย เถิบหน่อยได้ไหมขอนั่งบ้างได้ปะ
อืมอ่ะมา
อ่ามาหนึ่งวันวันนี้ไม่ได้เจอแม่เลยนะครับ เพราะว่าลุงก็มีภารกิจของลุงที่ต้องทำมากมาย แต่ก็ตั้งใจว่าวันนี้จะต้องมา
อืม
นั่งคุยกับแม่นิดนึงแล้วก็
แม่ใส่แว่นด้วย
อัปเดต กันหน่อย รู้สึกว่า พักหลังมันไม่ค่อยหล่อสักเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
อ่ะโอเคมา
เออ
เออถ้าใส่แว่นจะดูคูลกว่าปะทุกคนอ่ะโอเค อ่ะมาหนึ่งวันที่ผ่านมา มีเรื่องอะไรบ้างที่ผ่านเข้ามาในในชีวิต แล้วรู้สึกว่าอยากจะอัปเดต อยากจะเล่า อยากจะชี้แจง อยากจะพูดให้กับคนที่กำลังชมไลฟ์ฟังอยู่นะครับ
อ่ะวันนี้นะคะสิ่งแรกนะคะที่จะต้องบอกกับแจ้งกับทุกคนนะคะ
เดี๋ยวนะนี่คุณดูเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งหมื่นคนค่ะ
โหเยอะมาก ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่บอยขอ line up ศิลปิน
ขอ line up ศิลปินหน่อยใช่ไหม
เก้าอี้และน้องมิวสิกเนี่ยค่ะ
อ่ะ มา โอเค มา แกอย่าบอกนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง line up ศิลปิน
อ่ะวันนี้นะคะก็อยากจะมาบอกถึง line up ศิลปินนะคะซึ่งก็ วันนี้เดี๋ยวขออ่าน line up ศิลปินอย่างเป็นทางการนะคะ
อืม
ก็ โอเค พี่บอยจะอัพกลับหัวก่อน แป๊บนึงนะคะโอเคค่ะมา
อ่ะมา line up ศิลปินนะครับ Land of Music วันที่
โอเค
ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็กำลังลุ้นอยู่
อือฮึ
เพราะว่าหลายคนก็ซื้อบัตรไปแล้ว หลายคนก็จองที่พักไปแล้ว จะได้รู้นะครับ
อืม
แล้วก็จะได้เตรียมตัวว่า
โอเค
จะได้เจอใครบ้างในวันนั้นนะครับ
อ่ะวันนี้นะคะจะบอกงี้เราขอใบบอกขอบอกงี้ละกันว่าวันนี้ถ้ากดบัตร Land of Music อ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับ
อืม
โปรโมชั่นที่จะบอกพรุ่งนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้กดได้กด
อืม
เก็บได้เก็บ
อ่า
เสาร์หน้าเราเจอกัน
ครับ
จะบอกว่าตอนนี้นะคะมันคือจุดที่เราเนี่ยจะต้องให้ทุกคนได้เก็บบัตรคอนเสิร์ตแล้วแต่ที่แน่ๆนะคะนานาเองอ่ะอยากจะให้ทุกคนน่ะทราบว่า line up ที่ทุกคนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ชัวร์หรือยังไม่มั่นใจนะคะก็อยากจะบอกตามนี้นะคะทุกคนอ่ะพี่บอยคะขอนานาอ่านนะคะ
มาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ซีเรียสไหมอะ แอบมีซีเรียสนิดนึงใช่ปะ
โอเคจริงๆแล้วนะคะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะตอนนี้นะคะเรามี Modern Dog นะคะเรามี Jeff Satur เรามี Pixie เรามีปันเรามี Paper Plane เรามี Casanova เรามีเจนนี่ได้หมดสดชื่นแล้วก็เรามีแม่นกน้อยนะคะเสียงอีสานนะคะซึ่งก็มาเป็นแบบทั้งคณะเลยพี่บอย
อืม
คือมากันเยอะเลยนะคะแล้วก็แน่ๆนะคะก็คือตอนนี้ก็ณถึงวันนี้นะคะ
ครับ
เรา ไม่มีไทเทเนียมนะคะ
อ๋อ สรุปคือไม่มีแล้วเนาะ
เราไม่มีไทเทเนียมแล้วก็ทางเราเองก็
ชัวร์เนาะ
ด้วย ด้วยทางเราที่เป็นผู้จัดเองนะคะเราก็กำลังติดต่อศิลปิน มาเพื่อที่จะ
ทดแทน
ทดแทนค่ะก็ด้วยความรับผิดชอบตรงนี้เราก็ต้องพยายามที่จะ
โอเค
ให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้นะคะ
อืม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 
ส่วน วันที่สองนะคะยี่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
ครับ
เรามีแบงค์ปีติเรามีโยบอยทีเจนะคะเรามีแจ๊สสปุกนิกนะคะเรามี ทู พี เรามีกระแตอาสยามเรามีโอ๊ตป๊อปแล้วก็มิลลี่ฟลาเวอร์ฟาเกาชินี่เรามีบอดี้สแลมนะคะแต่ว่าเราจะไม่มีน้องนนทนนท์นะคะ
อ่า
ต้องขอโทษขอโทษแฟนคลับของนนทนนท์นะคะแล้วก็ขอโทษแฟนคลับของไทเทเนียมด้วยนะคะ
ครับ
คือจะบอกว่าน้องนนท์เนี่ยต้องบอกว่าวันนั้นที่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในวันที่นานาโดน จับกลุ่มนะคะวันนั้นก็จะต้องบอกว่าทางทีมงานเองก็ได้มีการคืนคิวศิลปินเพราะว่าไม่รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ
อืม
แล้วผ่านไปหนึ่งวันแล้วก็วันนี้นานามานั่งอยู่ตรงนี้หลังจากหนึ่งวันผ่านไปเราก็รีบพยายามที่จะขอคิวทุกอย่างกลับมาแต่ว่าก็น้องนนท์เองเนี่ยก็ได้มี ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดของทางค่ายหรือทางศิลปินใดๆเลยนะคะบอกเป็นเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นในช่วงภาวะที่ยากลำบากของของตัวเราเองนะคะก็เลยเกิด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้องขอโทษแฟนคลับน้องนนท์จริงๆซึ่งน้องนนท์เองก็จริงๆก็มาร่วมงานเราเป็นประจำ
อ่าฮะ
นะคะเป็นประจำจริงๆปีที่แล้วมาก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆจริงๆก็อยากให้น้องมาแต่ว่าวันนี้ก็เข้าใจในสถานการณ์มากๆนะคะแล้วก็น้องก็ต้องไปเล่นอีกเวทีหนึ่ง
อืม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 
นะคะก็อันนี้คือต้องบอกว่ายอมรับว่ามันก็เป็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของทางผู้จัดงานแล้วก็ได้มีการคืนคิวแล้วก็พอเอาคิวกลับมาอีกทีก็อ๋อน้องนนท์ไม่สามารถกลับมาได้แล้วเพราะว่ามีอีกงานจองไปแล้วต้องบอกว่าน้องนนท์ฮอตมาก
อ่า
คือแบบ คือศิลปินที่มาร่วมงานเราทุกคนก็คือฮอตมากๆจริงๆนะคะแล้วก็คือมียิ่งปลายปีเนาะพี่บอยคือมันเป็นช่วงของ
อืม ครับ
festival งานเยอะมากพอมีอะไรปุ๊บวินาทีเดียวก็สามารถจะ เป็นคิวอื่นได้เลยอ่ะก็ต้องยอมรับว่าศิลปินไทยเราสุดยอดมากๆจริงๆแล้วก็
อ่าเข้าใจเข้าใจ ครับ
ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังเอ่อเป็นศิลปินที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะแต่แน่ๆวันที่ยี่สิบธันวาคมนะคะคิดว่าไลฟ์ในวันพรุ่งนี้นานาจะมีอัปเดตว่าศิลปินที่จะมาทดแทนจะเป็นใคร นะคะ
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้เท่าที่มีอยู่ตรงนี้กดบัตรได้แล้วนะ
ครับ
กดบัตรได้แล้วนะคะว่าว่ามีถ้ากดบัตรวันนี้นะจะบอกว่าพอพรุ่งนี้ทราบโปรโมชั่นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยต้องกดแล้ว
อืม อืม
และจะบอกว่าเก้าอี้นี้มีแค่วันนี้วันเดียวแล้วค่ะ
อ
เพราะว่าพอใกล้วันืงานแล้วเนี่ยคือเราก็ต้องบอกว่าเก้าอี้เราเหลือน้อยมากแล้วนะคะเราก็คงจะต้องเก็บเก้าอี้ไว้ไป
ม
ขายหน้างานเพื่อสำหรับใครที่มาตรงนั้นเนาะพี่บอยก็จะได้แบบหยิบไปหน้างานได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตจริงๆว่าสำหรับเอ่อเก้าอี้นะคะมีแค่วันนี้วันเดียวใครอยากกดใครอยากเก็บขอให้เก็บวันนี้และพรุ่งนี้พอโปรออกแล้วคุณจะรู้สึกเฮ้ยน่าเก็บวันนี้อะ
ครับ อืม
น่าเก็บวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้โปรเป็นสิบสอง สิบสองเป็นโปรเป็นเป็นแบบ
ครับ
ต้องบอกว่าเราทำโปรโมชั่นขึ้นมาในครั้งนี้เป็นโปรโมชั่นที่จะบอกว่า ด้วยสถานการณ์ต่างๆนะนานาอยากบอกว่า ขอสู้อีกครั้งขอ สู้อีกครั้งหนึ่งกับ Land of Music ขอสู้จริงๆเพราะว่ามันอาจจะ มันถอยหลัง ถอยหลังก็หนัก ไปข้างหน้าดีกว่าเท่านั้นที่มันจะเดินได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ อยากจะ บอกทุกคนตามนี้จบการแถลงข่าว <laughs> ไปค่ะลุงเราไปกันต่อค่ะลุงคะ บอยใครรู้
หลับทั้งน้ำตา เห็นก็แต่หน้าเธอ กับคำที่ย้ำว่าเธอ จะไม่ไปรักใคร หลับทั้งน้ำตา
บอยไม่ร้อง
คิดถึงเธอมากมาย อ่อนแอร้องไห้ในใจ หนึ่งคืนที่พ้นไป รู้ไหมว่ามีใคร หลับทั้งน้ำตา
โอเคค่ะไม่เป็นไรนะคะต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ยังยังอยู่ตรงนี้วันนี้ก็ถ้าใคร อย่าจับ
อึบอึบอึบ
อย่าจับอย่ากอด
อึบ อึบ
ลุงบอยร้องเพลงเพราะนี่ อ่ะมาขอสู้อีกครั้งนะคะกับ Land of Music นะคะจะบอกว่า วันนี้บรรยากาศสวนผึ้งและศิลปินที่ อีกกว่าสิบกว่าชีวิตสิบ สิบกว่าวงนี้เขาเรียกนะศิลปิน
อืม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 
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
เขาก็ยังพร้อมที่จะมอบความสุข
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาก็ตั้งใจนะฮะที่จะไปมอบความสุขให้กับทุกๆคน
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ใครมีบัตรอยู่แล้วนะครับก็เนาะอยากให้สู้ไปด้วยกันตรงนี้นะฮะส่วนใครเป็นแฟนคลับของไทเทเนียมนะครับก็ประกาศว่าอ่ะจะไม่ได้เจอไทเทเนียมแล้วก็ขอโทษแฟนคลับไทเทเนียมทุกๆคนด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม ต้องขอโทษแฟนคลับไปด้วยนะคะ ค่ะ บอดี้สแลมมานะคะบอดี้สแลมมาค่ะแล้วก็แบงค์ปรีติยัวบอยทีเจแจ๊สปุ๊กนิก
ครับ
ทู พี กระแตโอ๊ตป๊อปมิลลินะคะ
อืม
แล้วก็วันที่ ยี่สิบ นะคะโมเดิร์นด็อกเจฟซาเตอร์พิกซี่ปันเพเปอร์เพนเกสโนวาเจนนี่ได้หมดสดชื่นแล้วก็ แม่นกน้อยเสียงอีสานนะคะทุกคนที่มินทชัยขอบคุณค่ะตะกร้าสองคืออะไรคะตะกร้าสอง
อืม
ตะกร้าสองคือบัตรวันเดียววันที่ยี่สิบค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแต่วันนี้เก้าอี้เหลือแค่วันนี้วันเดียวจริงๆเพราะว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะราคาดีๆแบบนี้ก็
อืม
คือราคาที่มีเก้าอี้อ่ะไม่มีแล้วแน่ๆพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะคะพรุ่งนี้เก้าอี้เนี้ยไม่มีแล้วนะคะเก้าอี้คือจะบอกว่าถ้าอยากเข้างานวันที่ยี่สิบเมื่อกี้นะคะก็คือ
ครับ อืม
หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้ววันนี้ TikTok ก็ส่งคูปองมาให้ด้วยนะคะสามารถที่จะกดได้เลย
เหลือพันเดียว
เหลือพันเดียวเหรอ
ใช่
ว้าวกดได้เลยนะแล้วถ้ายิ่งทราบโปรโมชั่นพรุ่งนี้นะคุณกดวันนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่าวันนี้ฉันโชคดีมากที่ได้กดอ่ะ
อ่า
โอเค เหลือพันยี่สิบนะคะเหลือพันยี่สิบค่ะ
ฮ่า ครับผม
เหลือพันยี่สิบน้องหมีมาแล้วลุง
ยาขอบคุณมากนะครับ
เหลือพันยี่สิบแล้วก็พันเก้าเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไปซื้อตรงอื่นอ่ะเราอย่างนี้แล้วกันนะคะก็จะไม่ใช่พันเก้านะลุงบอยมันจะเป็น
อืม
สองพันสี่ร้อย บาท
ครับ
เพราะฉะนั้นซื้อในไลฟ์นานาเนี่ยนอกจาก พันเก้าร้อย บาทแล้วยังได้เก้าอี้ Land of Music หนึ่งตัวด้วยค่ะ แล้วก็
ราคาเหลือพันห้านะ
ตอนนี้เหลือพันห้าเหรอคะ ว้าว เก้าอี้ Land of Music ปิดยังไง ลุงคะปิดเก้าอี้ยังไง นี่ถือไปงานแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับได้ได้แบบปีกแบบนี่เลยอียิปต์ฟาโรห์นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ นี่ค่ะ
พี่นนทนนท์มาหรือเปล่าแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับเป็น official ว่าน้องนนทนนท์ไม่ได้มางานนี้นะครับด้วยเหตุผลก็คุณนานาก็ได้ชี้แจงไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะจริงๆน้องนนท์เป็นคนน่ารักมากๆเลยนะ
นี่
ครับเจอกันบ่อยมากแล้วก็น้องก็ยังเป็น
พับได้ ลุงดูเก้าอี้มันยังพับได้
เด็กใต้ที่นิสัยดีมากๆนะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนนทนนท์นะทุกคนเนาะ
แต่ปีที่แล้วน้องนนท์มาแล้ว นี่
ครับมันเป็นเรื่องของคิวครับเอามาพับได้แม่ทำไมดูฝืนๆจังเลยอ่ะ
ใช่ เฮ้ยไม่ฝืนเลย
เนาะเนาะโอเคเนาะ
เออ
ใช่ใช่
นี่ค่ะ Land of Music มีสองสีนะทุกคนเก้าอี้นะ ให้ดูนะ
อืม
และมีแค่วันนี้ มีแค่วันนี้แล้วนะคะ มีแค่วันนี้แล้วนะคะ ทุกคนนี่ มีแค่วันนี้แล้วนะคะ นี่เลย เรียบร้อย
นี่มีคนถามว่าพี่เล็กสรันจะไปป้าสรุป
อ๋อใช่ลืมชื่อเล็กสลันตายแล้ว เล็กรัชเมศเอาใหม่
อ๋อพี่พี่เล็กรัชเมศ
โอ้ยต้องขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ พอดีว่าน้องเล็กเนี่ยเป็นคิวเซอร์ไพรส์ เป็นศิลปินเซอร์ไพรส์
อ่า
แต่ว่าวันนี้ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
เป็นศิลปินตัว secret นะฮะ
ใช่ เป็นตัว secret ที่มานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เล็กรัชเมศมาอยู่ในวันแรกค่ะ มี Modern Dog Jeff Satur Pixie ปัน Paper Plane มาเต็มวงนะคะ
ครับ
แกสโนวาก็โห เล่นสดได้สนุกมากๆ
อืม
เจนนี่ได้หมดสดชื่นนะคะ แล้วก็มีน้องเล็กสลันซึ่งจะมาร้องเพลง เล็กเล็กรัชเมศไหม
เล็กรัชเมศ
เล็กสลันทำไมเนี่ยกูโอ้ย
เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้
เล็กรัช อืม
แต่สำหรับฉันเธอนั้นคือโลกทั้งใบ
อืม
นี่เพลงนี้นะครับ
อืม โอเค เราไปเดี๋ยวกดไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะกดมันมีทั้งหมด สาม ตะกร้าด้วยกันนะทุกคน ตะกร้าแรกก็คือตะกร้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ และตะกร้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ตะกร้าวันที่ สอง วันเลยก็คือเป็นตะกร้าที่กดได้ สอง วันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้นะคะใครที่อยู่ราชบุรีสวนผึ้งนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ราชบุรีสวนผึ้ง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เป็น เป็นคิวที่เราจะต้องมาเจอกับบรรยากาศหนาวไปด้วยกันนะคะ
อ่า
บรรยากาศหนาวโอบล้อมด้วยโออละ
อบล้อมด้วยขุนเขา
อ๋อ ใช่ แล้วก็รวมถึงนะคะ ยังมีในส่วนของตัวเอ่อ แสงพระอาทิตย์ที่สวยมาก
วานิลาสกาย
ใช่ ถ้ามาตอนประมาณแบบประมาณห้าโมงหกโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงเวลานั้นเลยที่เราบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่สวยมากๆจริงๆนะคะทุกคน
ครับ อืม
อ่ะ ย้ำอีกครั้งสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ จะมี Body Slam แบงค์ปรีติ นนทนนท์นะคะ แจ๊สปุ๊กนิก ทูพี กระแตโอ๊ตป๊อปมิลลินะคะ มาเจอกันแน่นอนนะคะ
ครับโอเคเนาะทุกคนเนาะ
โอเค ใช่
นี่มีคนถามว่าเพลงที่พี่บอยร้องตะเกียเพลงอะไรหลับทั้งน้ำตา
อ่ะ
ไม่บอกใครที่ อ่าใครรู้ส่งมาบอกด้วยละกัน
อืม
แต่มันเป็นเพลงยุค เก้าสิบ ที่มันแบบอยู่ในใจของเรา
อืม
และเป็นเพลงที่ชอบมาก ใครรู้บอกหน่อยซิเป็นเพลงของใครศิลปินอะไร เอออะคมอน
อืม เรามาเปิดเพลงศิลปินกันดีไหมนิดนึง ได้ไหมคะ พร้อมสักวันได้ไหม
ไม่พร้อมค่ะ
รักยม มันหลายวันแล้วนะ วันนี้ไม่พร้อมอีกเหรอ
<laughs>
เปิดเพลงได้เลยแป๊บนึงนะคะ
ขอเวลาหน่อย
อ่า ช่วยอ่านคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อค่ะ มีช้อยเดียวเท่านั้น
ไปต่อไปต่อไปต่อทุกคนบอกแล้วนะครับว่ามันต้องมีปัญหาบ้างแหละกับเรื่องแต่ละเรื่องเนาะอยู่ที่ว่าเรามองปัญหานั้นน่ะมันเป็นปัญหาใหญ่หรือว่ามองว่ามันเป็นปัญหาเล็ก
อืม สิบสอง สิบสอง พี่บอย สิบสอง สิบสอง โปรดี
สิบสอง สิบสอง โปรดี
อืม
สิบสอง สิบสอง เขาไลฟ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะเธอจะไลฟ์ชนเหรอ
ใช่ ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ <laughs> ก็สิบเอ็ดก็เรามาขึ้นกันพรุ่งนี้ไงพี่บอยพรุ่งนี้เรามาขึ้นกันนะคะ
อ๋อ อ่า
แล้วก็สิบสองก็
สิบสองเราค่อยไม่ขึ้น
มีคนถามว่ายืนยันสิทธิ์ที่ไหนคะซื้อบัตรไปแล้ว
อ่ะ จริงๆเราซื้อบัตรทางไหนก่อน
ทางนี้
อ๋อ ซื้อบัตรทางนี้ เราเห็นหน้าบัตร อ่ะ เอาบัตรมาให้ดูเลย เราเห็นหน้าบัตรนะคะ ในหน้าบัตรของคุณน่ะ ในหน้า ในหน้าคูปองของคุณที่ได้ไปพร้อมกับเก้าอี้นะคะ
ครับ
เห็นตรงนั้นปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะทุกคน
อ่า
อ่า นี่ไงให้ดูเลย อ่ะ นี่ค่ะ ใครได้เก้าอี้ไปนะคะ จะได้เหล่านี้ไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีบอกเรียบร้อยนะคะ ว่าให้ติดต่อมายังไงนะคะ ถ้าไม่มายืนยันสิทธิ์นะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ได้เข้างานนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะยังเป็นบัตร จี เอ หมดนะคะ ที่เรามานะคะ ไม่ได้มีบัตร วี ไอ พี บัตร วี ไอ พี เราจำหน่ายอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะคะ ขึ้นไปดูตรงไบโอพี่นานาได้เลยนะคะ
อืม
เข้าไปดูที่ไบโอนานาได้เลย ได้เลยค่ะ
คืนบัตรได้ไหมเขาถาม
ซื้อช่องทางไหนคะ
อ่าใช่
อืม ซื้อช่องทางไหนเอ่ย คุ้มราคาศิลปินที่มามีที่พักไหมคะ อ่ะ ที่พักวันนี้เราขึ้นเต็นท์ไว้ยังคะ
ขึ้นไม่ได้เราต้องกางเต็นท์ไง
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ในใน
ในอีกบ้านหนึ่งอ่ะ
ค่ะกลัวจังเลยอ่ะลุง
ขึ้น บ้านหนึ่ง
โอเค อ่ะ มาค่ะ พี่บอยน่ารักมาก ทีมมินดาชัยและน้องมิวสิก วาย บี แอล นานาสู้ๆ ขอบคุณค่ะ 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 มีบัตรเข้างานหนึ่งใบนะคะ บัตรเข้างาน อ่า มีเก้าอี้หนึ่งตัว
เก้าอี้ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลุงยกให้
มีสองสีนะลุง
มีสีครีมนะทุกคนนะ
อือหือ
off-white นะครับสีนี้
อือหือ
แล้วก็มีสีดำอีกสีหนึ่งทุกคน
อือหือ
นี่นี่สีดำอีก
พี่แจ๊คเปิดเพลงให้ทันตามที่แม่พูดชื่อวง
อีกคนหนึ่ง
ฮะเปิดเพลงไม่ทันทำไมอ่ะ
ก็จะเอาเพลงตามชื่อวงไง <laughs> ไม่ใช่เพลงแบบนี้
ได้ไหม
ไม่อันนี้ก็เพลงของเล็กรัชเมศไง
อ๋อ ไม่ใช่ โอเค อ่ะ เปิดมาพี่บอกว่า Modern Dog ปุ๊บ เปิด Modern Dog ได้ไหมคะ เราเคยทำโฟลเดอร์ไว้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ทำหนูไม่ได้
บอกทุกวันเลยนี่ ไม่ได้สักวันจีนดูจังหลักยมฉัน
เขาเป็นเขาเป็นพนักงานไม่พนักงานใหม่มันไม่เหมือนคนเดิมคนเดิมก็เตรียมข้อมูลไว้แล้ว
เหรอพนักงานใหม่เหรอ
ใช
รักยม
่ใช่เป็นพนักงานคนใหม
รักยมเสื้อชมพูน่ะ
ใช่่
ใช่
มันไฟล์มัน
อื ลุงฉันยังไม่ท้อเลยแกก็ต้องไปต่อดิ
ฉันท้อแทนเนี่ย
อ่ะไปกันค่ะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะกับ Modern Dog ค่ะ
Yeah! Come on! Hey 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 ยังอ่ะ
และต่อไปนะคะ
วับอ่ะ
ต่อไปเป็น
วาซานวาซาน
ต่อไปเป็นเจฟซาเตอร์
ยา
เจฟซาเตอร์
หนึ่งนะคะ
ทำไมอ่ะ
พี่กระแตไปนะคะพี่กระแตไปค่ะพี่กระแตเดี๋ยวมีซ้อมโชว์วันเสาร์นี้ด้วยนี่ ก็คือไปกันอย่างเต็มที่นะคะสำหรับโชว์ของน้องกระแตนะคะมีแน่นอน โอเค ฮุกไม่มีเหรอ
เขาเลือนไม่ทันเธอเขาเปิดแต่ละอันนั้นมันต้องใช้เวลาเธออย่าเอาฮุกเอาฮุก
ลังนกไหมเดี๋ยวลังนก อ่ามาค่ะ
ขายของดีกว่าแม่
ขายของดีกว่าค่ะ
ขายของดีกว่าขายของดีกว่า
แต่เมื่อกี้ได้บอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอบแทนได้เลยนะคะใครที่มาไม่ทันนะคะโอ้มีน่ารักมากเลยมีแอดมินมาช่วยตอบด้วยทุกคนขอบคุณมากเลย
ใช่ เดี๋ยว
ก็ขอบคุณนะ
คุณกอล์ฟวันนี้ต้องการคุณกอล์ฟมากๆเลย
พิกซี่ มีชานมมาฝากอีกโอ้
Hey come on yeah
พิกซี่ต่อมาเป็น
ว่าไง วาซานวาซานพิกซี่ come on
ปันน้องปันน้องปันมาด้วย
อ้าวภาพเปเปอร์เพนเหรอ
พิกซี่ละปันก่อนสิ
คุณ คุณกอล์ฟน่ารักมากๆเลยเนี่ย
เปเปอร์เพน
คุณกอล์ฟกลายเป็นแบบหนึ่งในสมาชิกของการไลฟ์ไปแล้วอ่ะ พอมาเสร็จคุณกอล์ฟน่ารักมากเลยนนท์ไม่มาใช่ครับน้องนนท์ไม่มานะครับทุกคนแต่เอาจริงๆพี่ก็อยากดูนนท์นะ
ดูไปปีที่แล้วละ
อืม
เดี๋ยวไว้มีโอกาส
เอาไว้รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า ทุกอย่างมันเป็น destiny หมดนะครับ
เปเปอร์เพนแกสโนวา เพลงอะไรมั่งนี่ ไปทำโฟลเดอร์ไว้สิลูกนะ
อืมอืม
แล้วเวลานั้นกดกดกด แล้วก็ เจนนี่ได้หมดสดชื่น